แต่ว่าข่าวแรกวันนี้ไปดูเรื่องของราคาน้ำมันก่อนนะคะ เพราะว่าในวันพรุ่งนี้เนี่ยราคาน้ำมันในกลุ่มเบนซินเนี่ยจะปรับตัวลงมา ต้องบอกว่าลดลงมาอย่างฮวบฮาบเลยนะคะ
โอ้
ราคาน้ำมันเช้าวันพรุ่งนี้ค่ะมีผล แปด กรกฎาคม ราคาน้ำมันในกลุ่มเบนซินทุกชนิดลดลงมา สาม บาทต่อลิตรนะคะ ยกเว้น อี แปดสิบห้า อี แปดสิบห้า เนี่ยจะลดลงมา หนึ่งบาทแปดสิบ สตางค์นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเกิดว่าใครอั้นได้อย่าเพิ่งเข้าปั๊มรอตีห้าวันพรุ่งนี้ค่ะ
ครับ แต่เฉพาะกลุ่มเบนซินนะฮะ
ค่ะ
ดีเซลเนี่ยยังคงเดิมนะฮะ เนี่ยฮะดีเซลเนี่ยยังคงเดิมนะครับ แต่ว่าเบนซินตระกูลโซฮอล์พูดง่ายๆ
อือฮึ
โซฮอล์นี่สามบาทเลยนะ
ค่ะ
เออนี่สามบาทเลย
ถือว่า ลดเยอะที่สุดในรอบปีเลยนะคะ
ครับที่มาที่ไปเนี่ยก็สืบเนื่องจากราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกนั่นแหละครับเพราะว่านี่คือตารางราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกล่าสุดนะครับ ในตารางนี้นะฮะดูยังไงอันนี้ตารางราคาน้ำมันดิบดูไบฮะ ด้านขวาสุดคือปัจจุบันจะเห็นได้ว่าราคาเนี่ยอยู่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยดอลลาร์ต่อบาร์เรลแล้ว เก้าสิบแปดดอลลาร์ต่อบาร์เรล ท่านผู้ชมลองดูขวาสุดนะครับ แล้วถ้าย้อนกลับมาทางซ้ายนั่นคือวันก่อนๆนี้นะจะเห็นได้ว่าเส้นกราฟเนี่ยมันดิ่งลงมาเลยมันลดต่อเนื่องอะนะ จากเดิมเนี่ยอยู่ถึงระดับ หนึ่งร้อย สิบ สิบเอ็ด สิบสองอย่างเงี้ยค่อยๆลดลงมานะ แล้วก็วันนี้คุณธนกรวังบุญคงชนะก็ได้มีการชี้แจงตอบโต้ กรณีคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์เนี่ยวิพากษ์วิจารณ์ว่าขึ้นราคาน้ำมันสวนตลาดโลก คุณธนกรบอกว่า ไม่ได้สวนตลาดโลกคุณหญิงสุดารัตน์เป็นเคยเป็นถึงรัฐมนตรีก็น่าจะเข้าใจการบริหาร มันเป็นมันไม่ใช่เรื่องของเวรกรรมเหมือนที่ไปตัดพ้อแต่เป็นเรื่องของเหตุและผล เหตุผลที่ลดราคาลงมาอย่างวันนี้ประกาศจะลดพรุ่งนี้นะก็สืบเนื่องมาจากกลไกในตลาดโลก แล้วก็ช่วยลดภาระกับประชาชนต่อเพราะอะไร ดีเซลเนี่ย ราคายังคงเดิมเพราะปัจจุบันกองทุนน้ำมันยังอุดหนุนอยู่
ค่ะ
อุดหนุนอยู่ห้าบาทห้าสิบหกสตางค์ต่อลิตรนะฮะ สำหรับดีเซลนะครับ ที่ราคายังไม่ลงเนี่ย ยังต้องใช้ดีเซลยังต้องใช้เงินกองทุนน้ำมันอุดหนุนอยู่ คิดเป็นเงินสามร้อยเจ็ดสิบสามล้านบาทต่อวันนะ ส่วนราคาโซฮอลลดสามบาทต่อลิตรนะ อี แปดสิบห้า ลดบาทแปดสิบสตางค์ต่อลิตร นะคุณธนกรก็บอกว่าขอร้องว่าอย่าสร้างวาทกรรมให้ตัวเองดูดี รัฐบาลไม่เคยนิ่งนอนใจกับภาวะปัญหาในขณะปัจจุบันซึ่งมันเป็นผลมาจากกลไกในตลาดโลกนะ ทีนี้ถ้าเราตรวจสอบเพิ่มเติมเข้าไปในแฟนเพจของกองทุน สำนักงานกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง ก็จะเห็นประกาศวันนี้ฮะเป็นประกาศคณะกรรมการบริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง ซึ่งเขาจะมีการอัปเดตโดยตลอดนะฮะถ้าหากว่ามีการปรับเปลี่ยน อัตราเงินนำส่งเข้ากองทุน หรืออัตราเงินชดเชยนะ ล่าสุด ดีเซลเนี่ย เอาเงินกองทุนน้ำมันอุดหนุนอยู่ห้าบาทห้าสิบหกสตางค์จริงหรือเปล่านะ ไปดูหน้าสองครับ นี่ ห้าบาทห้าสิบหกสตางค์ นั่นคือดีเซล ที่กองทุนน้ำมันอุดหนุนอยู่ทุกวันนี้
ค่ะ
พูดง่ายๆว่าถ้าไม่ใช้กองทุนน้ำมันอุดหนุนเนี่ย ราคาจะแพงกว่านี้ห้าบาทห้าสิบหกสตางค์ นะ นี่อันนี้ก็คือรายละเอียดเพิ่มเติมนะอยู่ในแฟนเพจ สำนักงานกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงเพราะว่าต้องมีการเปิดเผยเพื่อความโปร่งใส ส่วนกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงตอนนี้ ล่าสุดที่มีการอัปเดตก็คือณสามกรกฎาคม ติดลบอยู่รวมเนี่ย หนึ่งแสนเจ็ดพันหกร้อยหนึ่ง ล้านบาท นี่ตัวเลขล่าสุดนะฮะสำหรับกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงและนั่นคือเหตุผลว่าทำไมราคาในตลาดโลกขยับลงมาแล้วแต่ทำไมของเราเนี่ยมันไม่พรวดพลาดลงมาสักทีก่อนหน้านี้ ก็เพราะว่ายังต้องเก็บ รักษาระดับเงินที่เคยรั่วไหลออกไปของกองทุนน้ำมันเนี่ย เอากลับเข้ามาก่อน อ่าเพราะว่าน้ำมันบางตัวเนี่ยยังเก็บเงินเข้ากองทุนน้ำมันอยู่นะฮะเพื่อชดเชยนะครับอันนี้คือการบริหารจัดการ แล้วก็เพิ่มเติมวันนี้อาจารย์ธนวัฒน์พลวิชัย อธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยประธานที่ปรึกษาศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจ ได้มีการประเมินนะฮะหลังจากที่มีการประกาศลดราคาขายปลีกน้ำมันลงไปฮวบฮาบใหญ่เลยนะฮะอาจารย์ธนวัฒน์เปิดเผยว่า ก็จะเป็นสัญญาณบวก และจะเป็นผลดีในทางเศรษฐกิจนะฮะ
จังหวัดนะ
ราคาน้ำมันที่ลงเนี่ยจะมีสองประเด็นนะครับหนึ่งเนี่ยลงเพื่อรับวันหยุด เพราะมันจะมีวันหยุดห้าวันในสัปดาห์หน้านะครับการที่ น้ำมันลงเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์ต่อผู้บริโภคในการที่จะเซฟเงินในกระเป๋าสองก็คือช่วยผลักดันในเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับ และมหาลัยแห่งค้าไทยเองเนี่ยเราเคยประเมินว่าทุกหนึ่งบาทที่ราคาน้ำมันเปลี่ยนแปลงไปสำหรับเบนซินเนี่ยจะมีผลต่อระบบเศรษฐกิจนะครับประมาณ จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ การที่ลงสามบาทเนี่ยมันจะทำให้คนไทยประหยัดเงินได้ประมาณเก้าสิบ นะครับเก้าสิบล้านบาทต่อวัน ซึ่งก็คือ สองพันเจ็ดร้อย ล้านบาทต่อเดือน ดังนั้นเนี่ยไอ้เงินจำนวนนี้มันก็ช่วยที่จะหนุนกำลังซื้อส่วนหนึ่งทวนนะ นะ
อ่าแล้วก็นี่เป็นการแถลงของทางหอการค้าไทยนะฮะมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะฮะส่วนวันนี้มีเรื่องสถานการณ์โควิดที่เป็นข่าวเป็นข่าวแล้วก็ตกอกตกใจกัน
ค่ะเพราะว่าทางด้านของท่านผู้บัญชาการทหารบกนะคะมีรายงานว่าท่านและคณะเนี่ยติดโควิดค่ะผู้สื่อข่าวรายงานว่าพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้นะคะผู้บัญชาการทหารบกพร้อมด้วยคณะผู้บัญชาการระดับสูงของกองทัพจำนวนหกคนติดโควิด สิบเก้า หลังจากที่เดินทางกลับมาจากการไปเยือนมาเลเซียอย่างเป็นทางการนะคะซึ่งนี่ก็เป็นไปตามคำเชิญของผู้บัญชาการทหารบกของมาเลเซีย
ครับ
ซึ่งไปมาระหว่างวันที่ สามสิบ มิถุนายนถึง หนึ่ง กรกฎาคมแล้วก็ตอนนี้เนี่ยท่านผบทบอยู่ระหว่างรักษาตัวนะคะส่วนภารกิจที่ต้องทำก็มอบหมายให้ท่านอื่นเนี่ยปฏิบัติหน้าที่แทนโดยเมื่อวานนี้เนี่ยมอบหมายให้ท่านรองผบทบนะคะไปประชุมร่วมกับผู้นำเหล่าทัพส่วนวันนี้มอบหมายให้พลเอกสิริพจน์รำไพกุลซึ่งเป็นประธานที่ปรึกษากองทัพบกไปต้อนรับทูตสเปนประจำประเทศไทยนะคะส่วนตัวท่านแล้วก็คณะตอนนี้อยู่ระหว่างการเฝ้าระวังแล้วก็กักตัวค่ะ
ครับ ครับ อืมหกคนเลยนะ
ใช่
อ่าผบทบและ ผู้บังคับบัญชาระดับสูงของกองทัพบกนะฮะ อ่านี่เป็นรายงานเรื่องสถานการณ์โควิดสำหรับกองทัพนะ
ค่ะ